อยากลงทุนหลักทรัพย์ต่างประเทศ แต่จะลงทุนในประเทศไหนดี คำถามยอดฮิตที่นักลงทุนหลายคนสงสัย เอาเป็นว่าก่อนจะไปเลือกประเทศ ลองมาทำความเข้าใจการจัดกลุ่มประเทศต่างๆ กันก่อนดีกว่า ถ้าอ้างอิงตามเกณฑ์การจัดกลุ่มประเทศของ เอ็ม เอส ซี ไอ จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มคือ กลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว หรือ Developed Markets เช่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส ฮ่องกง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เป็นต้น ซึ่งเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพ มีสภาพคล่อง และระดับกฎเกณฑ์ของตลาดที่สูง ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลการลงทุนน่าเชื่อถือ มีประสิทธิภาพ และมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี ลองมาดูตัวอย่างของตลาดหุ้นและดัชนีที่สำคัญของประเทศในกลุ่มนี้กัน โดยขอยกตัวอย่างของประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ตลาดหุ้นสหรัฐก็เป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกัน การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐมักจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก อีกทั้งบริษัทระดับโลกส่วนใหญ่ก็มาจดทะเบียนซื้อขายที่นี่ การลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐจึงเป็นที่นิยมสำหรับนักลงทุนที่มองโอกาสในการเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นระดับโลก โดยมีตลาดหลักทรัพย์ที่สำคัญ สอง แห่งในสหรัฐอเมริกาที่นักลงทุนควรรู้จัก เพราะมีธุรกิจมาจดทะเบียนรวมกันมากกว่า ห้าพัน บริษัท แห่งแรกคือตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือ เอ็น วาย เอส อี เป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกของสหรัฐอเมริกา และเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก แห่งที่สองคือตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ เป็นตลาดที่มีบริษัทเข้ามาจดทะเบียนมากที่สุด โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี ดัชนีหุ้นสหรัฐที่สำคัญ และนักลงทุนคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ได้แก่ ดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ต่อมาคือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาหรือเกิดใหม่ หรือที่เรียกว่า Emerging Markets มีลักษณะเฉพาะคือ เศรษฐกิจภายในประเทศจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีความผันผวนจากราคาหุ้นที่ขึ้นลง และมีนักลงทุนสถาบันเข้าลงทุนเป็นจำนวนมาก ตัวอย่างประเทศที่อยู่ในกลุ่ม Emerging Markets ได้แก่ จีน อินเดีย รัสเซีย ไต้หวัน ไทย เป็นต้น ทีนี้เราลองมาดูตลาดหุ้นและดัชนีที่ควรรู้จักของประเทศกลุ่มนี้กัน โดยขอยกตัวอย่างที่ประเทศจีน เพราะถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพ ทั้งในเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจ จำนวนประชากร และขนาดของตลาดหุ้นจีนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ซึ่งตลาดหุ้นจีนมีหลายแห่ง แต่ละแห่งมีความหลากหลายและจุดเด่นแตกต่างกัน ตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้เป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีบริษัทจดทะเบียนจากหลากหลายอุตสาหกรรม มีสภาพคล่องสูง และเข้าถึงได้ง่าย ส่วนตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีบริษัทจดทะเบียนจากอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเป็นหลัก และตลาดหลักทรัพย์ปักกิ่ง เป็นตลาดหุ้นที่เพิ่งเปิดใหม่ เพื่อสนับสนุนธุรกิจนวัตกรรม เอส เอ็ม อี ในประเทศจีน โดยตัวอย่างดัชนีหุ้นจีนที่นักลงทุนควรรู้จัก ได้แก่ ซี เอส ไอ สามร้อย ที่มักใช้เพื่อสะท้อนถึงภาพรวมเศรษฐกิจจีน และการลงทุนในตลาดหุ้นจีน สุดท้ายเป็นกลุ่มประเทศชายขอบหรือ Frontier Markets เช่น เวียดนาม บังคลาเทศ ศรีลังกา เป็นต้น โดยตลาดหุ้นในกลุ่มประเทศเหล่านี้ มีระดับการพัฒนาอยู่ในระดับเริ่มต้น และยังเปิดให้นักลงทุนต่างประเทศจำกัด ตัวอย่างของตลาดหุ้นที่ควรรู้จักของประเทศกลุ่มนี้ก็คือตลาดหุ้นเวียดนาม ซึ่งมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง จึงดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมองว่าตลาดหุ้นเวียดนามมีศักยภาพในการเติบโตสูง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเป็นตลาดหุ้นเกิดใหม่ในอนาคต ตลาดหุ้นเวียดนามมี สอง ตลาดหลักได้แก่ ตลาดหลักทรัพย์ นครโฮจิมินห์ที่เป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม และแห่งที่ สอง คือ ตลาดหลักทรัพย์ฮานอย ซึ่งดัชนีที่สำคัญได้แก่ วี เอ็น Index ที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์นครโฮจิมินห์และ เอช เอ็น เอ็กซ์ Index ที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ฮานอย มาถึงตรงนี้คงพอเห็นภาพรวมของตลาดหุ้นและดัชนีที่สำคัญในแต่ละประเทศกันแล้ว แต่ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกประเทศไหนดี ก็ลองหาไอเดียการลงทุนจากผู้จัดการกองทุนชั้นนำระดับโลก นักลงทุนมืออาชีพ หรือกูรูการลงทุนต่างๆ เพื่อเอามาปรับใช้เป็นแนวทางการลงทุนของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ การเมือง และการลงทุนทั่วโลก รวมทั้งศึกษาตราสารทางการเงินที่เป็นทางเลือกอื่นๆ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการลงทุน เพราะโลกการลงทุนมีอีกกว้างไกล รอให้คุณได้เรียนรู้และค้นคว้า ยี่สิบเอ็ด Day Challenge เปิดโลกลงทุนต่างประเทศผ่านตลาดหุ้นไทย